วันนี้ก็จะมาพูดคุยธรรมะให้กัลยาณมิตรธรรมทุกท่านได้รับฟังนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้นั้นเนี่ย ได้ดวงตาเห็นธรรมถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจอันสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ผู้ที่เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องดูตำราเลยนะครับ แล้วก็ จะมีผิวพรรณใบหน้าอันผ่องใส มีผิวพรรณใบหน้าอันผ่องใสมาก ปราศจากเครื่องมัวหมองนั่นเอง ความเป็นพระโสดาบันเนี่ยใบหน้าจะผ่องใสมากมากกว่าคน สามัญชนธรรมดาทั่วไปนะครับ ยิ่งเป็นพระอรหันต์ยิ่งผ่องใสเข้าไปอีกจะไม่มีความหม่นหมองเลยนะครับ เรียกว่าพระโสดาบันเนี่ยแทบไม่ต้องรักษาศีลเลยศีลก็จะมา รักษาเองประมาณนี้คำว่าศีลจริงๆเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปรักษาศีลนะคำว่าศีลจริงๆเนี่ย คือความปกติ ของสมาธิ ความรักษาใจให้ดีเรียกว่าสมาธิเนี่ยมันจึงเป็นศีลนะครับ วาจาที่พูดก็เป็นวาจาที่แตกฉานนะครับวาจาของผู้ที่เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่มั่นก็ดีหลวงพ่อเงินก็ดีหลวงปู่ปานก็ดีหลวงปู่ฟั่นก็ดีหลวงปู่โตก็ดีเวลาท่านรู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมเนี่ยท่านรู้แจ้งเห็นจริงทางธรรมของท่านเองนะโดยที่ว่าไม่ต้องมีใคร ไปบอกท่านโดยที่ว่าท่านไม่ต้องไปศึกษามาจากไหนนะครับ ส่วนเรื่องการศึกษาพระไตรปิฎกเรื่องตำราดีไหมดีให้เราทราบความเป็นมาของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ทราบเรื่องพระอภิธรรม นะครับ เรื่องพระวินัยนะครับประมาณนี้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นธรรมะที่เราจดจำเอาเราไม่สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมได้กิเลสมันก็ไม่กลัวดังนั้นนะกิเลสมันจะกลัวก็คือ ธรรมะที่เกิดขึ้นจากสติปัญญาของเราเองนะครับเพราะว่า คำว่าธรรมะจริงๆอ่ะแปลว่าอะไรธรรมะแปลว่าหน้าที่ที่เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง เปรียบเทียบเฉดเหมือนชาวนาที่เกี่ยวข้าว ก็เกี่ยวข้าวอย่างขมักเขม้นเพื่อให้การงานของเขาออกมาดีเปรียบเทียบเหมือนวัดเนี่ยวัดถ้าไม่มีพระสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ไม่มีธรรมะ เปรียบเทียบเหมือนกับตัวเราเราก็จะต้องเรียนรู้ตามความเป็นจริง ของกายและใจประมาณนี้ สภาวะธรรมเกิดขึ้นที่กายเราเรียกว่ารูปธรรม คือมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่หูก็ดีเกิดที่จมูกก็ดีเกิดขึ้นที่ตาเห็นรูปก็ดีเกิดที่ผัสสะก็ดี ผัสสะรับรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งก็ดี เนี่ยเขาเรียกว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ที่มองเห็นนะครับแต่สภาวธรรมที่เป็นนามธรรมไม่สามารถมองเห็นได้เราจะต้องใช้สติปัญญาพิจารณาอะไรพิจารณาไตรลักษณ์อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ ประมาณนี้ให้เราพิจารณาตามความจริงแบบนี้นะครับ